การสร้างตัวแบบเงียบๆ และเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนั้น เป็นเส้นทางที่หลายคนมองข้ามไป แต่ความจริงแล้วการทำงานที่เงียบๆ และมีสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมาย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากภายนอกเรามักจะหลงลืมถึงพลังของความเงียบ การพึ่งพาความเงียบไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการติดต่อสื่อสารกับคนอื่น แต่หมายถึงการสามารถทำงานให้เสร็จลุล่วงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากภายนอก วิธีหนึ่งที่จะสร้างตัวแบบเงียบๆ คือการมีวินัยในตนเอง โดยการจัดสรรเวลาให้ดีไม่ปล่อยให้เวลาหลุดมือไป การทำงานในแต่ละวันให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้มากขึ้น เราต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร เพราะความสำเร็จที่แท้จริงคือการพอใจในตัวเอง การทำงานแบบเงียบๆ ยังช่วยให้เรามีสมาธิในการคิด การคิดที่ไม่มีสิ่งรบกวนช่วยให้เราคิดค้นสิ่งใหม่ๆ หรือค้นพบทางออกในปัญหาต่างๆ ยิ่งเรามีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ความสำเร็จก็จะมาหาเราเอง บางครั้งการตั้งใจทำงานเงียบๆ และไม่สนใจการยอมรับจากภายนอก อาจทำให้เราค้นพบเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น เมื่อเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ความเชื่อมั่นในตัวเองจะเพิ่มขึ้น และสิ่งนี้จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน การสร้างตัวแบบเงียบๆ จึงเป็นการพัฒนาตัวเองจากภายใน ในที่สุดความสำเร็จที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากการทำงานหนัก และความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ต้องพึ่งใครในการเดินทางไปสู่เป้าหมายของเรา การทำงานแบบเงียบๆเป็นการฝึกตัวเองให้เข้มแข็ง เพราะเมื่อเราไม่คาดหวังจากคนอื่น เราจะไม่ถูกกระทบจากความคาดหวัง หรือความคิดเห็นของใคร ทำให้เราไม่รู้สึกกดดัน หรือถูกท้อแท้จากสิ่งที่คนอื่นพูดหรือคิดเกี่ยวกับเรา เราจะมีอิสระในการทำสิ่งที่เราต้องการตามแนวทางของตัวเอง สิ่งที่สำคัญในเส้นทางนี้ คือการเรียนรู้จากความผิดพลาด เมื่อเราเดินอยู่บนเส้นทางที่เงียบๆ เราจะได้พบกับอุปสรรค แต่ไม่ต้องกลัวที่จะพลาดหรือผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่สำคัญในการเติบโต และเมื่อเราเรียนรู้จากมันเราจะรู้จักวิธีแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะเรียนรู้วิธีที่จะลุกขึ้นใหม่ และเริ่มต้นใหม่ การพัฒนาอย่างเงียบๆ ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่เป็นการเติบโตจากภายใน และหาทางแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง ในเส้นทางนี้ เราจะไม่รอให้โอกาสมาหาเรา แต่เราจะสร้างโอกาสขึ้นมาเองจากการทำงานหนัก และความพยายามอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เราต้องการในชีวิตอาจจะไม่มาในเวลาที่เราคาดหวัง แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ เราจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เอง การสร้างตัวแบบเงียบๆทำให้เราสามารถรักษาความเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ต้องพึ่งพาความเห็นจากคนอื่นว่า เราควรทำอะไรหรือไม่ทำอะไร เราจะรู้ว่าเส้นทางไหนที่เราต้องการเดินไป และเลือกทำสิ่งนั้นอย่างมั่นใจ การมีเส้นทางของตัวเองที่ไม่ต้องพึ่งใครทำให้เรามีความมั่นคงในใจ ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาสักแค่ไหน เราจะมีความสามารถในการเดินต่อไป การทำงานแบบเงียบๆ ยังช่วยให้เรามีการตัดสินใจที่ดีขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอกเราสามารถทบทวน และพิจารณาตัวเลือกต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เราสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งมั่นไปที่เป้าหมายของเราได้อย่างเต็มที่ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพึ่งพาผู้อื่น แต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง และความพยายามที่ต่อเนื่องจากตัวเราเอง การเดินบนเส้นทางเงียบๆ ไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการตั้งใจทำในสิ่งที่เรารัก และเชื่อมั่นว่าจะทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุด ไม่ต้องการการยอมรับจากใครเพียงแค่รู้ว่าเรากำลังเดินไปในทางที่ถูกต้อง และสุดท้ายความเงียบที่เราสร้างขึ้นจะทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง และทำให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิตที่เราได้ตั้งใจไว้ เมื่อเราสร้างตัวแบบเงียบๆ เราจะเรียนรู้ที่จะทำงานตามจังหวะของตัวเอง ไม่ต้องการให้คนอื่นมาบอกว่าเราควรทำอย่างไร แต่เราจะฟังเสียงภายในตัวเอง และทำตามความรู้สึกที่เป็นจริง การทำงานในแบบนี้ทำให้เราไม่ถูกผลักดันไปในทิศทางที่ไม่ต้องการ เราจะทำงานในสภาพแวดล้อมที่เราควบคุมได้ และอยู่ในความสงบ สิ่งนี้จะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นในการคิดและตัดสินใจ การสร้างตัวแบบเงียบๆ ยังทำให้เราเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบในชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครสามารถตัดสินใจแทนเราได้ ทุกการตัดสินใจที่เราทำจะส่งผลต่ออนาคตของเราเอง เมื่อเราทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองเราจะมีความมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เราจะรู้ว่าเรามีความสามารถในการพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ การสร้างตัวแบบเงียบๆ ยังช่วยให้เราสามารถตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ไม่ถูกกระทบจากความคิดเห็นของผู้อื่น เราจะมีความชัดเจนในเป้าหมาย และมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ แม้ว่าเส้นทางนี้อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายที่สุด แต่ก็เป็นเส้นทางที่มีความหมายที่สุด เพราะมันมาจากการตัดสินใจของเราเอง เราไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยหรือสนับสนุน เพราะเรารู้ว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง และในที่สุดความสำเร็จที่ได้จากการทำงานแบบเงียบๆจะเป็นสิ่งที่ยั่งยืน มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่มาจากการได้รับคำชมจากคนอื่น
แต่เป็นความสำเร็จที่มาจากความพยายามที่ไม่มีที่สิ้นสุด การพัฒนาตัวเองในความเงียบเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคต มันจะทำให้เรามีความพร้อมในการเผชิญกับทุกอุปสรรคที่มาถึง เราจะไม่ยอมแพ้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะเราเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง การทำงานแบบเงียบๆยังช่วยให้เราสามารถรักษาสมดุลในชีวิตได้ เราไม่ต้องแสวงหาความพึงพอใจจากโลกภายนอก แต่สามารถหาได้จากการทำตามเป้าหมายและทำในสิ่งที่เรารัก ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การแสดงออกให้คนอื่นเห็น แต่คือการรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เราได้ทำและบรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการ การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เรารู้จักการรับมือกับความเครียดและความกดดัน ในขณะที่คนอื่นอาจจะเสียสมาธิจากสิ่งรบกวน แต่เราสามารถคงความสงบและมุ่งมั่นในการทำงานได้ ในที่สุดการสร้างตัวแบบเงียบๆจะทำให้เรามีความแข็งแกร่ง ทางจิตใจและสติปัญญา เราไม่ต้องรอให้โชคดีมาหาเรา เพราะเรารู้ว่าเราสามารถสร้างโชคของตัวเองได้ด้วยการทำงานหนักและการตั้งใจจริง การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราสามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เมื่อเราทำงานในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและไม่มีสิ่งรบกวน จิตใจของเราจะเปิดกว้างและสามารถคิดค้นสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางครั้งความเงียบอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นในการค้นพบแนวทางใหม่ๆในการทำงาน การทำงานแบบนี้ทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการคิดและแก้ไขปัญหา ทุกครั้งที่เราประสบปัญหาหรืออุปสรรคเราจะสามารถมองเห็นทางออกที่หลากหลาย เราจะสามารถปรับตัวและหาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆยังทำให้เราสามารถฝึกฝนทักษะใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกตัดสินจากคนอื่น เพราะเรารู้ว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองในทางที่ดีที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน เราจะสามารถรักษาความสงบและมุ่งมั่นไปข้างหน้าได้ ความสามารถในการทำงานอย่างเงียบๆยังช่วยให้เราสามารถจัดการเวลาได้ดีขึ้น เราไม่ต้องถูกดึงดูดให้ไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเรา การตั้งใจทำสิ่งที่สำคัญและมุ่งไปในทิศทางที่ต้องการทำให้เราไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราไม่ต้องตามกระแสหรือแข่งขันกับคนอื่น เราไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาทำอะไรดีกว่าเรา เพราะเรารู้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่สำคัญคือเราต้องทำในสิ่งที่เรารักและเชื่อมั่นว่าจะทำให้เราไปถึงความสำเร็จที่ยั่งยืน บางครั้งการมองข้ามเสียงรบกวนจากภายนอกจะช่วยให้เราเห็นความสำคัญของสิ่งที่เราทำมากขึ้น การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะมีความอดทน การทำงานในลักษณะนี้ไม่สามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็วได้ แต่จะต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ เราจะต้องมีความอดทนและไม่ยอมแพ้ในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ทุกความพยายามที่เราทำในแต่ละวันจะนำเรามาใกล้ความสำเร็จมากขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็นผลลัพธ์จากการทำงานอย่างเงียบๆ นั้น การเดินทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การหาความนิยมจากคนอื่น แต่คือการสร้างชีวิตที่ตรงกับความต้องการของตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆทำให้เราสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมาย และมีทิศทางที่ชัดเจน เราไม่ต้องรอการอนุมัติจากใคร เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จจะมาจากการทำงานอย่างต่อเนื่องและมั่นคง การทำงานแบบเงียบๆยังช่วยให้เรามีการพัฒนาทางอารมณ์และจิตใจ เมื่อเราไม่ต้องพึ่งพาความเห็นหรือการสนับสนุนจากคนอื่น เราจะสามารถรู้จักตัวเองได้ดีขึ้นและเข้าใจสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจในชีวิตได้อย่างมั่นใจ และไม่หวั่นไหวจากความไม่แน่นอน ในที่สุดการสร้างตัวแบบเงียบๆจะทำให้เรามีชีวิตที่เป็นอิสระและเต็มไปด้วยความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่การทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่เป็นการทำในสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจและเชื่อมั่นในตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการเผชิญกับความท้าทาย เมื่อเราทำงานในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบเราจะมีโอกาสที่จะคิดถึงวิธีการจัดการกับปัญหา เราจะไม่ถูกกระทบจากเสียงรบกวนที่อาจทำให้เราหลงทางหรือเสียสมาธิ การมุ่งมั่นทำงานอย่างเงียบๆทำให้เราสามารถมองเห็นทุกแง่มุมของปัญหาที่เกิดขึ้น ในทุกขั้นตอนเราจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองและมองหาวิธีที่ดีที่สุด ในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ การเผชิญกับความท้าทายเป็นส่วนสำคัญในการเติบโต ในเส้นทางของการสร้างตัวแบบเงียบๆทุกอุปสรรคที่เราพบเจอจะเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และพัฒนา เมื่อเราไม่ยอมแพ้และพยายามค้นหาวิธีแก้ไขเราจะสามารถเอาชนะความท้าทายได้ ทุกปัญหาคือบทเรียนที่เราสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาตัวเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆทำให้เรามีความสามารถในการปรับตัวและหาทางเลือกใหม่ๆได้เร็วขึ้น เมื่อเราเงียบและสังเกตสิ่งรอบตัวเราจะเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในทุกปัญหา บางครั้งการหาคำตอบไม่จำเป็นต้องวิ่งไปขอคำแนะนำจากคนอื่น แต่เพียงแค่เราหยุดนิ่งและให้เวลาในการคิดมักจะมีทางออกที่เราสามารถพบเจอได้เอง การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรับมือกับความล้มเหลว ในบางครั้งการล้มเหลวไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของทุกอย่าง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ดียิ่งขึ้น เราต้องยอมรับว่าไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่ความสำคัญคือการลุกขึ้นมาใหม่ และพยายามต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ การทำงานแบบเงียบๆช่วยให้เราสามารถยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมัน เราไม่ต้องกลัวที่จะล้มเหลว เพราะมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเติบโต ความล้มเหลวเป็นครูที่สอนให้เราเห็นว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำ เมื่อเรามีความเงียบและไม่ฟังเสียงภายนอกเราจะสามารถตัดสินใจได้ตามความคิดของตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้เรียนรู้จากความล้มเหลวและหาวิธีแก้ไข ในเส้นทางของการสร้างตัวแบบเงียบๆความมุ่งมั่นจะเป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จ เราต้องไม่ยอมแพ้และต้องเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง การทำงานแบบเงียบๆทำให้เรามีสมาธิและสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นในการยืนยันว่าทำสิ่งนี้ถูกต้องหรือไม่ เรารู้ดีว่าเราเลือกทางที่ถูกต้องและจะทำให้ดีที่สุดด้วยตัวเราเอง และเมื่อผลลัพธ์เริ่มปรากฏขึ้นเราจะรู้สึกถึงความพึงพอใจในตัวเองอย่างยิ่ง เพราะความสำเร็จที่เรากำลังได้รับมาจากการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันหยุด การสร้างตัวแบบเงียบๆทำให้เรามีความสงบ และไม่ต้องพึ่งพาความเห็นจากคนอื่น เราจะมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองและทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อเราไม่ยึดติดกับความคาดหวังของคนอื่น เราจะสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่เราต้องการได้อย่างมั่นคง การสร้างตัวแบบเงียบๆไม่ใช่การหลีกหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจในตัวเอง และไม่หยุดที่จะพัฒนา